มันเป็นสูตรของทางร้านค่ะ บอกไม่ได้
ก็ไม่อยากรู้ซะหน่อยถามเฉยๆนั่นแหละ
ช่วยผมซื้อสักโลนึงนะครับ
ถ้าให้ฟรีฉันยังไม่อยากได้เลย
พูดจาให้มันดีๆหน่อยก็ได้นะครับ
ถ้าไม่กินเนี่ยก็จ่ายเงินค่าข้าวเมื่อวานมาแล้วก็ออกไป
ดูแล้วยังกับขอทานอ่ะ
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ฮันแน่กะเพรากายละเอียดชื่อแปลกไม่พอแถมหอมกะเพราอีก
ขอบคุณนะคะ ไว้แล้วชอบเนี่ยแวะเข้ามาอุดหนุนอีกนะคะ
ได้ดิเออแม่ค้าว่าแต่ทำไงอ่ะทำไมหอมแล้วก็น่ากินแบบนี้
อ๋อ มันเป็นสูตรของทางร้านค่ะ บอกไม่ได้
บอกไม่ได้หรอกค่ะสูตรของทางร้าน <laughs> ก็ไม่อยากรู้ซะหน่อยถามเฉยๆนั่นแหละ
เออคุณครับ เอาส้มสักโลไหมครับ
ไม่เอาไม่เอาไปไกลไปไม่เห็นหรือไงว่าคนกินข้าวอยู่เนี่ยเสียลมหมด
คุณครับ ช่วยผมซื้อสักโลนึงนะครับ แต่ตอนนี้ผมก็เหลือแค่ถุงสุดท้าย ถ้าคุณซื้อผมลดให้เหลือสี่สิบบาทเองนะครับ
สี่สิบบาทนี่ลดแล้วเหรอโคตรแพงเลยอะบอกตรงเลยนะถ้าให้ฟรีฉันยังไม่อยากได้เลย
ถ้าไม่ซื้อคุณก็บอกว่าไม่ซื้อสิครับ พูดจาให้มันดีๆหน่อยก็ได้นะครับ
พูดจาดีๆก็พูดจาดีๆอยู่นี่แล้วไงถ้าอยากให้พูดดีกว่านี้ก็ไม่ต้องมาเดินขายของแบบนี้ดูแล้วยังกับขอทานอ่ะ
คุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับ ผมไม่ใช่ขอทานนะครับ เมื่อกี้ผมยังไม่ขอเงินคุณสักบาทเลยนะครับ
ไม่ได้ขอแต่มาตอแย่ฉันเนี่ยนะไปไปไกลๆไปบอกแล้วว่าไม่ซื้อไม่ซื้อ
เดี๋ยวก่อนสิคะ ฉันขอดูส้มที่คุณเอามาขายหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่สดๆใหม่ๆเลยนะครับ ผมเพิ่งเก็บมาเอง
งั้นฉันเนี่ยช่วยซื้อหนึ่งถุงนะคะ นี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทไม่ต้องทอนนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ
ทุกคนคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยฉันแจกส้มนะคะ นี่ค่ะคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ โห กินข้าวไม่พอแถมส้มอีก ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
เอ้าแล้วของฉันน่ะไม่เห็นจะได้เลยแม่ค้าฉันอิ่มละคิดเงินให้ฉันหน่อย
ของคุณหกสิบบาทค่ะ
หกสิบบาทใช่ไหมเฮ้ยทำไมแบตมือถือมาหมดตอนนี้วะแม่ค้าฉันอยู่แถวนี้อ่ะไว้พรุ่งนี้ฉันมาจ่ายค่าข้าวแล้วกันนะ
ไม่ได้ค่ะ เข้าใจด้วยนะคะ ฉันทำมาค้าขาย แล้วฉันก็เปิดร้านมา ไม่เคยให้ลูกค้ามานั่งกิน แล้วค่อยมาจ่ายเงินแบบนี้นะคะ หวังว่าคุณจะเข้าใจ
แม่ค้าฉันพูดความจริงนะไม่ได้โกหกซะหน่อยดูสิมือถือแบตหมดจริงอ่ะ
ฉันเข้าใจค่ะ แต่ว่าคุณเนี่ยต้องจ่ายเงินค่าอาหารก่อนนะคะ คุณมากินข้าวเนี่ยไม่พกเงินสดมาเลยหรือไง
ดูท่าทางแม่ค้าก็เหมือนจะเป็นคนดีหรอกนะแต่ค่าอาหารแค่หกสิบบาทเองทำไมใจจืดใจดำแบบนี้เนี่ยนี่แม่ค้าฉันจะบอกอะไรให้ฟังนะถ้าอยากจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าต้องหัดใจกว้างดังมหาสมุทรไม่อย่างนั้นเนี่ย ลูกค้าเขาไม่มากินอาหารซ้ำๆหรอก
งั้นเหรอคะ แต่ว่าฉันเนี่ยทำตามพฤติกรรมของใครบางคน ที่เมื่อกี้เนี่ยคุณยังดูถูกคนอื่นอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้คุณกลับมาขอความช่วยเหลือจากคนอื่นงั้นเหรอคะ
แม่ค้าครับ ค่ากับข้าวของน้องเมื่อกี้เท่าไหร่เลยครับ เดี๋ยวผมออกให้ก่อนก็ได้
สภาพแบบเนี้ยจะมีเงินเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ คุณเก็บเงินของคุณไว้เถอะนะคะ
ผมเข้าใจนะครับ การออกมาข้างนอกโดยไม่มีเงินสักบาทมันลำบากขนาดไหน ผมเคยเจอมาก่อนนะครับ นี่ครับ รับไว้เถอะนะครับ ถือว่าผมช่วยน้องเขา
เออ พี่ คือว่า เรื่องเมื่อกี้อ่ะ ผมขอโทษด้วยนะ ที่พูดจาแบบนั้นแล้วก็ทำกิริยาแบบนั้นใส่อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก พี่เข้าใจ
คุณคะ เก็บเงินไว้เถอะนะคะ ไว้พรุ่งนี้เนี่ยค่อยให้น้องเขาเอาเงินมาจ่ายให้ฉัน วันนี้คุณก็ยังไม่ได้กินข้าวใช่ไหมคะ งั้นคุณเนี่ยเข้ามานั่งในร้านฉันก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันทำอะไรให้ทานแล้วก็เลี้ยงข้าวคุณเอง
เออไม่เป็นไรหรอกแม่ค้า เดี๋ยวลงบินไว้ที่ฉันเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ขอบใจทุกคนมากนะ ไม่เป็นไรหรอก พอดีภรรยาของพี่ทำกับข้าวรอไว้ที่บ้านนะ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะ
เดินทางกลับบ้านดีๆนะคะ
เออเดี๋ยวก่อน ให้ผมไปส่งไหม
เออ ก็ได้ งั้นพี่ขอบใจมากนะ
แม่ค้าครับผมเอากะเพรากายละเอียดเหมือนเมื่อวานหนึ่งที่ครับ
มาแปลก ทำไมวันนี้พูดจาพอจัง ได้ แต่ว่าวันนี้เนี่ยอย่าลืมจ่ายค่าข้าวเมื่อวานด้วยล่ะ วันนี้อาจจะรอนานหน่อยนะ ออเดอร์ข้างนอกมันเยอะ อาหารอาจจะช้าหน่อย
แล้วทำไมแม่ค้าไม่หาคนช่วยล่ะเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเขารอนานก็ไม่มากินหรอก
สรุปจะกินไหม ถ้าไม่กินเนี่ยก็จ่ายเงินค่าข้าวเมื่อวานมาแล้วก็ออกไป
เออกินครับกิน โห เงินแค่หกสิบบาทเองทวงเลยนักหนา
หกสิบบาทก็เงินไหม หรือว่าจะเถียง ขึ้นชื่อว่าเงินเนี่ยมันก็มีค่าทั้งนั้นแหละ
ร้านนี้นี่ที่เขารีวิวว่าอาหารอร่อยแถมราคาเนี่ยไม่แพงด้วย อืมโห โต๊ะเต็มหมดเลย เอ่อน้องคะ ตรงนี้ว่างไหมคะพอดีว่าพี่มาคนเดียวและดูท่าทางอาหารน่าจะรอนานนะคะ
อ๋อว่างครับ
ขอบคุณค่ะ เอ่อแม่ค้าคะเอาผักบุ้งไฟแดงวุ้นเส้นหนึ่งที่ค่ะ
ได้ค่ะ แต่ว่ารอสักครู่นะ วันนี้เนี่ยคิวนานหน่อย
ค่ะ
นี่จ้าได้ละ
ขอบคุณนะคะ โหน่ากินจัง ถ่ายรูปลงโซเชียลซะหน่อย เดี๋ยวเขาไม่รู้ อืมแม่ค้าคะคิดเงินหน่อยค่ะ
ผัดผักบุ้งวุ้นเส้นหกสิบห้าบาทจ้ะ
ค่ะ เออแม่ค้าคะคือฉันไม่ได้พกเงินมานะคะ
อีกแล้วเหรอมากินข้าวแต่ไม่พกเงินมาด้วยเนี่ยนะคราวหลังเนี่ยจะได้เขียนป้ายติดแล้วมั้งก่อนจะสั่งอาหารเนี่ยดูเงินในกระเป๋าก่อน
เอ่อแม่ค้าคะฉันไม่ได้โกงแต่อย่างใดเลยนะคะคือฉันลืมเอาเงินมาจริงๆค่ะ
เออพี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับร้านนี้เขาสแกนจ่ายได้ครับ
เอ่อน้องคะพอดีว่าแอปธนาคารที่พี่ใช้มันล่มนะคะ โอ้ย เอาไงดีวะ มากินข้าวแต่ไม่มีเงินจ่ายรู้ถึงไหนอายถึงนั่นแน่เลย
อ่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าไม่มีเงินจ่ายจริงๆเนี่ยก็ไปทำงานชดเชยให้ฉันวันนี้ลูกค้าเยอะจานเนี่ยกองเท่าภูเขาเลย
เอ่อแต่ว่าฉันมีธุระที่ต้องทำต่อนะคะ โอ้ยเอาไงดีอะ งั้นเอางี้แล้วกันค่ะ เดี๋ยวเอามือถือเครื่องนี้มาจำก่อนนะคะ นี่ค่ะ
เออไม่เป็นไรครับพี่ แม่ค้าครับเดี๋ยวผมจ่ายให้พี่เขาก็ได้ครับแล้วก็รวมกับของผมเมื่อวานด้วยนะครับ เป็นเท่าไหร่ล่ะครับ
ของเมื่อวานหกสิบวันนี้อีกหกสิบของผู้หญิงคนนี้หกสิบห้าบาทรวมแล้วเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
นี่ครับไม่ต้องทอนนะครับพอดีวันนี้เงินเดือนออกนะครับ
จ้ะ
น้องพี่ขอถามหน่อยสิ ทำไมน้องถึงช่วยพี่จ่ายเงินล่ะ ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้รู้จักกัน
เออคือว่าผม ความจริงแล้วเนี่ยผมเป็นคนที่ปากหมามากเลยนะครับแต่มีพี่ผู้ชายคนหนึ่งเขาทำให้ผมได้เรียนรู้ถึงการช่วยเหลือ วันนั้นเนี่ยเขาจ่ายเงินให้กับผมนะครับ ทั้งๆที่เราสองคนไม่รู้จักกันมาก่อน แถมก่อนหน้านั้นผมก็ปากร้ายใส่เขาด้วย ตอนที่ผมเดินไปส่งเขาเนี่ยเขาได้สอนผมในหลายๆอย่างเลยนะครับ ทำให้ผมอยากกลับตัวกลับใจแล้วก็ช่วยเหลือคนอื่นบ้างนะครับ
ค่ะก็อย่างที่เขาว่าแหละค่ะการช่วยเหลือไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเสมอ พี่ขอบคุณน้องมากนะคะที่ช่วยพี่จ่ายค่าอาหาร
ครับ ผมก็ยินดีนะครับ